วันนั้นที่บอกว่าเสียใจมากไปรอแล้วไม่ได้ไลฟ์เพราะอะไรอะคะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆเราไม่ได้เสียใจกับเจนนี่นะครับไปรอตั้งแต่ประมาณเสร็จจากรอบชุดประจำชาติก็ไปถึง4 ทุ่มเสร็จ แล้วก็รอจนประมาณ ตี 1:30 ก็เลยไม่ไหวเพราะว่าคิวเราเนี่ยประมาณ5 ทุ่ม
ค่ะ
เราคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วในไลน์มีแต่ว่าก็เข้าใจเจนนี่แล้วก็ support เจนนี่ด้วยเมื่อเช้าคุยกับเจนนี่
ค่ะ
เจนนี่ก็เสียงเหมือนผมเงี้ยละโทรมาพี่ไม่ไหวโอเคใจเย็นก็แนะนำน้องไปหลายเรื่องเหมือนกันวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ชุลมุนมาก
ค่ะ
คือมันมีอยู่สองสิ่งที่มันก่อให้เกิด ความผิดปกติคือหนึ่ง เจนนี่อาจจะแบบเป็นคนใจดีไปปล่อยให้เอเจนซี่เนี่ยไปรับงาน
ค่ะ
สมมุติคุณเป็นเอเจนซี่คุณมีแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ นะฮะดีบ้างไม่ดีบ้างไม่รู้อะแต่ตอนนี้คนอยากเอาของไปให้เจนนี่ขาย
ค่ะ
สมมุติเขาคิด10 บาท เอเจนซี่ก็ไปบวกเป็น15 บาท15 บาท5 บาทเก็บไว้ แล้วได้มาประมาณ 50-60 แบรนด์ แล้วจะมายัดให้เร็วที่สุดอะ ซึ่ง มันยากมาก ซึ่งไม่รู้ไปบอกยังไงบอกให้บางแบรนด์เนี่ยมานั่งรอหน้าบ้านว่างแล้วเข้าว่างแล้วเข้าคือมันก็เลยกลายเป็นเละไปหมดทั้งหน้าบ้าน
ค่ะ
ส่วนดาราบางคนเนี่ย ผมก็เห็นว่าบางทีก็ไม่แฟร์ต่อเจนนี่ เช่น คือลักษณะการขายกับเจนนี่อ่ะ มันเป็นการขายความบันเทิงผสมขายของ อย่างที่ผมไปทำกันน่ะก็มันคือสนุกอย่างที่พี่หน่วงเขาทำอย่างเงี้ยนะฮะคุณกรรชัยอย่างเงี้ยมันคือเล่นกันสนุกแล้วมันก็จะเกิดไวรัลเกิดการซื้อขายเกิดความสุขให้กับคนดู แต่มันจะมีดาราบางคนที่แบบ มากันเยอะ ซึ่งโดยปกติเขาจะบอกก่อนว่ามากี่คน อย่าไปคนเดียวนะมากสุดก็2 คนอยู่ๆมาหมดเลยแล้วก็มาลงหน้าไลฟ์หมดเลยอย่างเงี้ย แล้วก็พูดไม่หยุดเกี่ยวกับสินค้าพูดไปเรื่อยๆๆๆๆดัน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 พูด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 จน เจ้าของไลฟ์อ่ะต้องกระเถิบออกไปนั่งข้างๆผมอยู่ชั้น2ไงเพราะว่าน้องเจนนี่เวลาผมไปเนี่ยเขาจะไม่ให้ผมอยู่ข้างล่างกับ ทั่วไป เพราะมันแน่นไปหมดเขาจะเปิดชั้น2ซึ่งเป็นชั้นลอย
ค่ะ
ให้ผมอยู่ตามลำพังเลย
ค่ะ
ผมก็มองสังเกตการลงมองลงไปก็ช่วยสแกนให้น้อง คือมันเละไงแล้วโดยปกติคนหนึ่งหนึ่งสินค้าปรากฏว่าคนนี้รัวเลย เป็นหลายตัวคนละบริษัทด้วยแต่ว่าบริษัทนี้คืออะไรเงี้ยมันก็เลย เกิดเป็นปัญหาวุ่นไปหมดแล้วมันก็กินเวลาไปเรื่อยไปเปื่อย แล้วก็ ต้องยอมรับว่า บางอย่างเนี่ย มันอาจจะทำผิดกฎ TikTok ด้วย มันเลยทำให้น้อง วันต่อมา <laughs> มัน sensitive ตะกร้าบิน ซึ่งต้องเห็นใจน้องนะเช่นเขาห้ามโชว์แก้วเขาห้ามพูด เกินความจริง ก็โอ้โหใส่กันแบบเกินความจริงเขาห้ามพูดเรื่องการ ไม่ใช่การขายของ เช่น ถ้าซื้อฉันจะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าคนดูอ่ะเขาไม่ชอบแบบนี้ไง จากประมาณ 300,000 อ่ะ ลดลงเหลือแสนกว่า ผมเห็นแล้วเหลือแสนกว่า ผมก็เลยบอกว่า ไปกับเจ้าหน้าที่ผม กลับเถอะ เพราะว่าสถานการณ์คุมไม่อยู่ และความเครียดมันสูง entertain ไม่เหลือ แล้วเจนนี่เนี่ยเหนื่อยมาก ผมสงสารน้องนะ ยิวเนี่ยสนิทกันมากเลย กลับมาถึงบ้าน 2:30 ยิวส่ง message มาคุย ตลอด เหมือนแบบเสียขวัญและกำลังใจ ผมก็เลยบอกว่า โอเคใจเย็นๆ ทำวันนี้ให้จบ แล้วเมื่อเช้านี้ก็คุยกัน เมื่อเช้าคุยกันก็ดีครับ ก็ดีขึ้น ก็ทาง TikTok ก็ส่งคนไปช่วย run down อะไรเงี้ย เพื่อสแกนนะครับ เห็นใจน้องเถอะ เพราะว่าปรากฏการณ์เนี้ย บางคนก็ไปต่อว่าน้องว่าหูย เป็นโอกาสที่แบบโกยเอาโกยเอา ถามว่า ถ้ามันมีโอกาสใครไม่โกย เราต้องเข้าใจเรื่องปกติของมนุษย์ก่อน ทีนี้ถามว่าพอเขาโกยแล้วเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม แต่คนที่จะไปร่วมงานเนี่ย ก็ต้องให้สิทธิ์เขาด้วย เพราะว่าถ้าไม่ให้สิทธิ์เขาไปบังคับ ในฐานะเก๋ากว่า นะเป็นผู้ใหญ่กว่า อยู่ในวงการมาเยอะกว่า ผมว่าน้องเขาก็เหนื่อย น้องเขาก็เหนื่อยอย่างผมบอกเลยว่า เฮ้ยพี่กลับก่อนแต่ว่าพี่ไม่ได้มีปัญหานะ
ค่ะ
เพราะพี่เห็นสถานการณ์เนี่ย เอาคนทางบ้านเข้าไปไลฟ์เลย พี่รอได้ เพราะพี่ไม่ได้มาพี่มา support วันนั้นคือคืนนั้นเสร็จปั๊บผมโอนเงิน2 ล้าน โชว์ในมือถือ โอนให้น้องไปเลย เหลืออีก1.8 ล้าน เพราะว่ามันของผมโอนได้ max มันต่างธนาคารได้แค่2 ล้าน แล้วผมก็ถือเงินสดไปอีก1.8 ล้านวันที่ไปนอนรอ
ค่ะ
แล้วผมบอกเดี๋ยวจะเอาเงินให้ มันยุ่งมากจนผมบอกว่า พี่เอาเงินกลับไปก่อนนะ เพราะว่าข้างล่างแบบเละ เดี๋ยวหนูพัง เดี๋ยวหนูเอาเงินไปทิ้งตรงไหน
ค่ะ
ก็คือเงินยังอยู่กับผมตอนนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปให้อีก1.8 ล้านครั้งที่เราจ้างเขาไป3.8 ล้าน นะครับ ซึ่ง ผมพยายามบอกน้องว่า คือ ต้องวางระเบียบนิดนึง ทำงานแบบอย่าเยอะ นะครับปริมาณไม่ต้องมาก แต่ขอครีมครีม นะขอครีมครีมขอแบบ เท่ๆ แล้วก็อย่าเกรงใจคนนะอย่าเกรงใจคน ชัดเจนจบคือจบ ไม่ใช่ไม่จบสักที ไปเรื่อยๆ10ก็10 10แล้วไป14 15 16 20แล้วเอาการกุศลมาต่อรอง ทุกคนก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ มันก็เลยกินคิวคนอื่นไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบ แต่ว่า feedback ก็กลับไปที่คนทำนะ ได้ข่าว อันไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าตอนนี้คือกลายเป็นว่าน้องต้องแบบโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งเลยว่าถ้าเกิดใครไม่ได้นี่ก็คือห้ามมาที่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
ห้ามมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสงสารหมู่บ้านด้วย เพราะว่าตอนนี้หมู่บ้านเหมือนซ่องโจรนะฮะ <laughs> จริงๆ
พอเข้าออกแบบ
ที่จอดรถไม่มีเลย ผมไปเนี่ยนะ พอผมลงจากรถปั๊บ คนแบบเหมือนมารอซื้อตั๋วหนังอะ แล้วก็ขอโทษนะก็เป็นแบบคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเยอะ
ค่ะ
ไปทีก็รอเปิดรอถ่ายคลิป ว่าใครมา คุณณวัฒน์มาถ่ายจนเราเข้าบ้านอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วผมก็จะถามว่าเอ้ยแล้วหมู่บ้านเขาเป็นไงแต่หมู่บ้านเขาเข้าใจก็ต้องขอบคุณหมู่บ้านด้วยถ้าไม่เข้าใจคงไม่ให้เข้าเพราะว่าเป็นประตูเหล็ก เปิดทีละคันแต่ก็เข้าไปเต็มไปหมดเลยอยู่ข้างในก็ผมว่าโชคดีที่ข้างบ้านไม่มีคนอยู่ <laughs> ถ้ามีคนอยู่ผมว่าหนักอยู่บ้านข้างๆไม่มีครับ
ดราม่ามีเยอะหนึ่งในดราม่าที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องโอเคไปขายตรงนู้นก็ขาดทุนแต่ว่าก็คือยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่วัดมองมุมนี้ยังไงบ้าง
เยอะ เอาจริงๆทุกอย่างมีความเสี่ยงนะทุกคนต้องคิดให้ดีนะเพราะว่าถ้าใครคิดว่าขาดทุนเนี่ยก็อย่าไปอีกอันนี้พูดตรงๆข้อแรก
ค่ะ
ข้อที่สองก่อนจะไปอ่ะ คุยกันให้เข้าใจ ว่าเท่าไหร่คือเท่าไหร่ แล้วคุณไปวางแผนการตลาด เราคุยว่า ออเดอร์ละ50 บาท ผมซัดไป 70,000 กว่าออเดอร์ ก็ตามนั้น ต่อให้ผมขายของ199ผมก็ให้น้อง50 บาท แล้วน้องขอสุดท้ายขอ110 บาทต่อสินค้า1ชิ้น ผมก็ให้น้อง50 บาท ถามว่าผมให้ด้วยความสุขไหมผมให้ด้วยความเต็มใจ เพราะว่ากติกาคือกติกา ถามว่าบางคนขายของชิ้นละ900ให้น้อง50 บาทผิดไหมไม่ผิด อยู่ที่คนวางแผนเพราะฉะนั้น คุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย แน่นอนผมพูดตรงๆมีทั้งคนไม่คุ้ม แล้วก็คุ้ม
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงคุ้มมี ไม่คุ้มเยอะ นะฮะแต่ ถามว่าถ้าคุณ happy แล้วคุณคิดว่าเอาไปต่อยอด แล้วคุณคิดว่ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็ทำไปแต่ถ้าเกิด คุณคิดว่ามันขาดทุนแล้วคุณไม่อยากทำก็หยุด ไปครั้งเดียวพออันนี้ไม่ว่ากัน นะฮะเพราะว่าเราควบคุมยากมันมีปัจจัยจากการยกเลิกหลังบ้าน นะฮะมันมีปัจจัยจากเอาของไปส่ง เก็บเงินปลายทางแล้วไม่อยู่ ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ กลายเป็นดราม่าดาราทั้งวงการก็คือไปอยู่ตรงนั้นไปกระจุกตรงนั้นเลย
หลายคนวิจารณ์ว่าไปเกาะกระแส
ผมว่าตอนนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็น keyword success ก็คือ การขาย เป็น entertainment show
ค่ะ
คุณจะดูดาราที่ไหนได้ทั้งวันในรายการอะไร สมมุติแต่ก่อนเราทำ Today Show แขกรับเชิญมีคนเดียว คุยไปคุยไปจบก็กลับบ๊ายบาย นะนี่แขกรับเชิญมาทุกๆ10 นาที แล้วแขกรับเชิญที่ดูหลากหลายมาก อิงฟ้าเนี่ยจริงๆพรุ่งนี้ก็จะไปกับผมแต่อิงฟ้าตอนนี้ตรวจ ไข้หวัดเป็นไข้หวัดส่งมาเนี่ยอยู่ในมือถือก็คือมีขึ้นขีดก็เลยไม่อยากให้น้องไปเพราะเนื่องจากกลัวว่าไปแพร่เชื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา ยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยจะเอากฎชเบลกับวีนาไปแป๊บหนึ่งเพราะว่า เป็นทั้งสองเวทีที่เรากำลังส่งประกวดเพื่อให้เขาไปซึมกระแส นะพรุ่งนี้จะเอากฎชเบลกับวีนาไปเป็นตัวช่วย คือเราช่วยน้องแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ไงมาถึงโจทย์ว่าคุ้มไม่คุ้ม ก็อย่างน้อยๆเราก็พาน้องไปเพื่อให้น้องได้มีภาพมันก็คุ้มเพราะฉะนั้นการขายของของเจนนี่เนี่ยเป็นการขายของ ที่เป็นรายการ Entertainment ยังคงต้องเป็น Entertainment ตราบใดที่ไม่เป็น Entertainment มันจะอยู่ได้ในระดับระยะเดียว แต่ถ้าทำให้เป็น Entertainment ให้ได้อะ มันจะอยู่ได้ยาวๆ
อย่างกรณีฟ้าแสดงว่าเป็นเพราะไม่สบายไม่ได้มีดราม่าเรื่องอื่นใดใช่ไหมคะอยู่ดียกเลิกคนก็เอ้ยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้มีดราม่าอะไรใช่ไหมครับที่ไม่ได้เอาน้องไปอ่ะ
อ๋อไม่ อิงฟ้ายังคงไปสัญญานะครับเพราะว่าโทรบอกเจนนี่แล้วว่าอิงฟ้าจะไปกับพี่คิวแรกของน้อง แต่เป็นวันหลัง เพราะว่าน้องส่งมาจริงๆน้องส่งมาแล้วเราก็แบบเฮ้ย หวัดเสียวอ่ะเรากลัวแล้วเราก็บอกว่าเจนนี่เองลูกเจนนี่ก็ยังเด็กอยู่ไง
ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้มีเชื้อโรคอะไรอยู่แถวนั้น เราก็อันนี้ ให้พี่ดูคนเดียวก็ได้ เนี่ย
เอาบอส
ก็กลัวผลตรวจ เพราะว่าเทสตัวเองแล้วก็เย็นนี้ให้คนขับรถพาน้อง ไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ตรวจจากเนี่ยไอ้แถบๆเนี่ยมันก็ขึ้น อยู่ครับซึ่งตอนนี้ทั้งอิงลอดชาลอตก็อยู่โรงพยาบาล <laughs> เป็นเหมือนกันหมดเลยครับเพราะว่า
ติดกัน
ในกองมันติดนะฮะ
ค่ะ
แล้วติดเลยแล้วเราก็เลยบอกว่าโอเคแต่ว่าน้องบอกว่าไม่เป็นไรหนูหายทันพิเศษโชว์เม็กซิกันอินเตอร์เดี๋ยวช่วงมาซ้อมน้องก็จะปิดแมสไว้เพราะว่าน้องไม่แน่ใจว่ามากแค่ไหน วันนี้หมอจะเป็นคนเช็คให้ครับ
พี่ณวัฒน์มองว่า
อีกเรื่องปรากฏการณ์ ตอนนี้คือกลาย
เชิญครับ
พี่ณวัฒน์มองว่าเจนนี่เองเนี่ยจะขาย แตะ100 ล้านไปอีกได้นานไหมเพราะว่า
นานแค่ไหน
คือ
คนไทยเขาจะกำลังซื้อ
<coughs> วันนี้ ได้มีการคุยกับเจนแล้วเจนบอกว่าพี่ไปต่อกับหนูนะช่วยหนูด้วยบอกได้เลยโอเคก็ปีหน้าจะมีการทำ เรื่องการขายบูธ
อ่า
ทั้งหมด5ภาคผมจองไปเรียบร้อยแล้วทั้ง5ภาคภาคละล้านก็5ล้านบาทเพื่อให้น้องมั่นใจว่าน้องไปได้ นะเพราะตอนนี้เนี่ยภาคหนึ่งเนี่ยเขาต้องการประมาณ1,000บูธ เป็นดาราประมาณสักคนในวงการประมาณ50บูธหรือ100บูธอะที่เหลือเป็นปกติ ผมก็บอกว่าโอเคเอาไปเลยเรื่องเงินพี่ไม่ติด5ล้านเดี๋ยวจัดการให้ก็จองไปเรียบร้อยครับ
อย่างเจนนี่ตั้งเป้าไว้ปีนี้อยากได้เอ้ยเดือนนี้อยากได้1,000 ล้าน1 ปีได้10,000 ล้านพี่ว่าเป็นไปได้ไหมคะ
ถ้าโปรเจกต์ ปีหน้ายังคงเดินหน้าต่อ ได้เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ย ตัวบูธก็ 4,000 ล้านละ 4,000 ล้านแล้วตอนนี้น้องขายสปอนเซอร์แพงมาก น้องขายสปอนเซอร์แพงมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะได้อย่างน้องอยากขายโตโยต้า100 ล้านอย่างเงี้ย ผมว่าตอนนี้ไฟมันมานะแล้วกระแสมันมีแล้วก็ยังเกาะติดกันอยู่ก็ ผมว่าอ่ะขั้นต่ำ ถ้าจบโปรเจกต์ปีหน้าทำได้จริงน้องก็เกิน 5,000 ล้านอย่างต่ำ นะหมื่นหรือเปล่าผมไม่รู้ฮะ
หลายคนแซวว่าคนจนเอาเงินไปซื้อของคนรวยพี่ณวัฒน์บอกไม่
โอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าคิดว่าคนจนเราซื้อของโรงเรียนเราคงไม่ต้องไปเทสโก้โลตัส วิสอะไรเงี้ยหรอกนะเซเว่นอีเลฟเว่นเขาก็รวยแล้วเราคือมันพูดอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
ถามว่าการซื้อมันคือการ bid and offer คือความสุขและความพอใจ นะอย่างนี้ดีกว่าถ้าสินค้าไม่ดีคนก็ด่า มันก็ขายต่อไม่ได้
อีกมุมหนึ่งคือ
หลายคนบอกว่าลดจนแบบว่าคนอื่นแบบขายไม่ได้เลย
อันนี้ก็ต้องยอมรับวันนี้วินไปวินไม่ได้ขึ้นไลน์วินไปที่เจนนี่วันนี้คืนนี้มีวิน นะเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราไม่เคยเราคิดว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการผูกขาด วันนี้มีเจนนี่วันหน้าจะมีคนอื่นก็ได้นะวันที่แล้วมีพิมรี่พายวันที่แล้วมีวินวันนี้ก็มีเจนนี่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าทำให้คนอื่นขายไม่ได้นะเพียงแค่ว่าคุณต้องปรับตัวแล้วทุกคนที่ยังไม่ถึงโอกาสก็ต้องสร้าง วิธีการให้เกิดผมว่ามันเป็นเรื่องกลยุทธ์ที่ต่อสู้กันได้ครับ
อีกดราม่าหนึ่งอาจจะเขาก็มองว่าเจนนี่ใช้ความดราม่าที่มีปัญหากับแม่มาเป็นจุดขายในการ
ครับ ก็
ทำให้เกิด
ถามว่าจริงไหมมันก็ต้องยอมรับว่าจุดเกิดก็คือที่มีปัญหากับแม่
ค่ะ
แต่ว่าปัญหากับแม่เนี่ยมีจริงไหม <coughs> เป็นปกติ เพราะว่าเจนนี่มีปัญหากับแม่มานานมาก นะฮะลุ่มๆดอนๆเพราะว่ามีปัญหาทำนองเนี้ย มาตลอด คือรู้ส่วนตัวคือเจนนี่เคยไปบ้านผมนะ ที่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วเจนนี่เป็น PD ด้วย ผมก็จะรู้ว่ามันก็เป็นปัญหาคลาสสิกเนาะปัญหาไม่ลงรอยกันใน family แบบเนี้ยนะแต่บังเอิญว่า แม่ยานางบ้านดีนะมีปัญหาครั้งนี้คนดูเยอะเจนนี่ก็เอาขึ้นมาปักตะกร้าของตัวเองก่อน พอปักตะกร้าตัวเองตกใจปักเท่าไหร่ก็เกลี้ยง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 ฉันผลิตไม่ทันละ เฮ้ยคนนี้อยากมาด้วยอยากมาด้วย
ค่ะ
ก็แรกๆก็ยัง ระดับหนึ่งราคา พอมันเยอะขึ้นตอนนี้ก็ตกใจมันก็เลยเป็นเรื่องปกติ คงไม่ใช่การที่เอาแม่มาขายมันจะต้องสร้างเรื่องแต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ถูกสร้างมานานแล้วโดยการกระทำที่แท้จริงเพียงแค่ว่า วิกฤตมันกลายเป็นโอกาสเท่านั้นเองครับอย่าไปด่าอย่าไปว่าแม่เขาเลยอย่างน้อยน้องเขาก็จ่ายเงินให้แม่เขาแล้วนะ 3-4 ล้านถ้าไม่จ่ายในเงินผม3.8 ล้านก็ได้แล้วใช่ไหมแม่
พี่เรื่องที่ว่ากระแสนี้จะอยู่ได้อีกนานไหมอะมันจะ drop มันจะหล่นไปไหม
จะไปเร็วมาเร็ว
มันไปเร็วหรือเปล่า
คำถามนี้เหมือนกับทุกคนถาม ถ้าแก้โจทย์เมื่อวันซืนนี้ไม่ได้ที่เกิดปัญหา
ค่ะ
มันจะไปเร็วมาก เพราะว่าผมก็พูดกับยิวเลย บอกว่า น้องเขาขึ้นมาชั้นสองกับผม เขามองลงไปแล้วเขาเหนื่อย ผมบอกยิว ไปจัดระบบด่วน เดี๋ยวให้วันนี้มันผ่านไปให้ได้ก่อนต้องจัด ถ้าน้องไม่จัดนะ มันจะเกิดความวุ่นวายและคนที่มาตรงเนี้ย จะกลายเป็นเสียงประหลาด
ค่ะ
ซึ่งเอาไปพูดในแปลก รีบวางระบบให้ดีกว่านี้ แต่นี้วางแล้วแต่มันยังไม่ได้ แต่ถ้าวางระบบดี ผมก็ให้ แบบเชียร์นะ อย่างไรก็ให้อีกสักครึ่งค่อนปี ให้ครึ่งค่อนปี แต่มันจะไม่พีคแบบนี้ตลอดหรอกครับ นะฮะมันจะไม่พีคแบบนี้ตลอด อะไรที่มันใหม่มันจะพีคยอมรับนะฮะ ไม่แน่หรอกครับ เราอาจจะเห็นดาราเกาหลีไปขายที่บ้านก็ได้ เพราะตอนนี้มีคนทุ่มถึงขนาดจะไปเอาดาราเกาหลีแล้ว นะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอา GOT7 มานะ ไปขาย
อันนี้พูดจริงพูดเล่นคะเนี่ย
ความคิดผมก็บรรเจิดไปเรื่อยแหละ ถ้าทำได้ผมก็ทำเงินมีนี่จะกลัวอะไร
เพราะนี่คือถ้าพี่ณวัฒน์พูดนี่คือทุกคนก็คิดแล้วนะว่าไม่น่าพูดเล่นน่าจะทำได้จริง
โอ้ยเราก็อยากทำไปทุกอย่างแหละครับ สนิทกันสนิทกันยังไงก็ฝากน้องด้วย ผมไม่ได้ที่ผมกลับมาเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับน้องเลยนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า อยู่ตรงนั้น ผมโคตรอึดอัด แล้วผมเห็นน้องอึดอัด แล้วผมเห็นไลฟ์ก่อนหน้าผม มันพาให้อึดอัด
ค่ะ
ผมคิดว่าคนดูไม่มีความสุข เราเองก็ไม่มีความสุข แล้วเราจะลงไปขายของเอาซื้อซื้อซื้อของฉันไปเล่น ถ้าเล่นละครผมว่ามันสวิตช์อารมณ์ได้ แต่ชีวิตจริงมันสวิตช์ไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
มันสวิตช์ไม่ทัน คือรู้สึกไม่ดีมันก็ เรื่องอะไรวะ ทำไมอย่างนี้อ่ะ ทำไมพูดแต่อย่างเงี้ยแล้วจะไงต่อล่ะ คนต่อไปพังเลย สินค้าตัวต่อไปก็พังตามนะฮะก็ อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะ ก็ผมว่าเจนนี่น่าจะมีทีมที่แข็งแรงขึ้นตอนนี้ ก็ทาง TikTok ก็เข้าไปช่วยครับ ช่วยกันบริหารงานครับ
ประเด็น